ยังไม่โหลด สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายยามเช้านะจ๊ะ อากาศเย็นๆนะคะลมหนาวนะคะลูกค้าสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะพบกันอีกแล้วนะคะที่เต้นท์รถมือสองระยองบุญชัยยะจ้า มาเลยวันนี้นะคะรถสวยเข้ามาใหม่เลยใหม่วิ่งแค่หลักพันกิโลโอ้โหใหม่จริงๆนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นนิวเลยถ้าใครเห็นคงรู้ตัวนี้นะคะเป็นนิว Triton เลยลูกค้า มาเดี๋ยวเข้ามาเยอะๆนะคะจะได้ไปพร้อมๆกัน นะคะมาเอารถไปเที่ยวลอยกระทงกันเถอะนะคะลูกค้า มาเอารถไปเที่ยวลอยกระทงกันเถอะจ้ะนะคะจัดไปเลยออกรถแค่100 บาท100 บาทนะคะออกได้ทุกอาชีพจริงๆเลยนะคะและออกง่ายมากๆนะคะแน่นอน เร็วๆนะจ๊ะเดี๋ยวเข้ามาพร้อมๆกันเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เริ่มกันเลยนะคะวันนี้นะคะเรามาแนะนำนะคะเป็น Mitsubishi Triton นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ใครเห็นต้องโอ้ เลยนะคะรุ่นนี้นะคะโฆษณาทีวีอยู่ณปัจจุบันนี่เอง เป็น New Triton ปี 2019 นะคะ เป็นโฉมใหม่เลยนะคะตัวนี้ปี 2019 ไม่วิ่งแค่หลักพันค่ะใครอยากได้นะคะรถสวย มีการันตีจากศูนย์นะคะราคาไม่แพงราคาเอื้อมถึงไม่ต้องใช้เงินดาวเยอะแน่นอนนะคะจะได้รถสวยสภาพใหม่ไปเลยต้องคันนี้เลยนะ ยังมีอีกหลายคันนะคะลูกค้าแต่วันนี้เราขอมาโชว์เป็นคันนี้ เนื่องจากคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะเพิ่งเข้ามาได้วันเดียวนะคะใครนะคะที่ติดตามไลฟ์สดนะคะลูกค้า ก็จะได้เห็นรถเข้าใหม่ก่อนใครเลยนะคะที่ติดตามไลฟ์สดนะดังนั้นต้องติดตามไลฟ์สดไว้นะจ๊ะถ้าไม่ติดตามนะคะคุณก็อาจจะพลาดกับรถที่เข้ามาใหม่เพราะบางทีเราเอามาไลฟ์ก่อน แล้วยังไม่มีการทำยังไม่มีถ่ายการถ่ายรูปลงหน้าเฟซนะคะเนื่องจากเอาไปแบบไปรื้อไปทำความสะอาดอะไรอย่างนี้นะคะเรียบร้อยเราถึงเอามาขายเนาะตอนนี้นะคะยังไม่ผ่านการรื้อทำความสะอาดใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะเดิมๆเลยที่ลูกค้าเห็นนะคะสวยค่ะเรารับซื้อเน้นแต่รถสวยๆนะคะไม่ต้องมาตกแต่งอะไรเพิ่มเยอะนะคะสวยมาตั้งแต่รับซื้อเลยเป็นยังไงบ้างตัว New Triton คันนี้นะคะ สวยถูกใจใครบ้าง สวยถูกใจใครบ้างนะจ๊ะสวัสดีนะคะ50กว่าคนดูนะคะสวยถูกใจใครบ้างนะคะลูกค้ามาสอยเลยใช้เงินออกรถ100พนักงานรายวันนะคะมาเลยไม่มีปัญหานะคะจัดให้พนักงาน subcontract พนักงานรับเงินสดพนักงานไม่มีประกันสังคมพนักงานขับรถนะคะหรืออาชีพอื่นๆนะคะอาชีพอิสระค้าขายธุรกิจส่วนตัวออกรถ100ได้หมดเลยค่ะทุกอาชีพนะคะจบ 100% นะคะลูกค้าใครสนใจอยากออกรถนะคะทักแชทปรึกษารายเติมได้เลยนะ เดี๋ยวเราเริ่มนะคะดูรอบๆคันนี้กันเลยค่ะตัวนี้นะคะเป็น Triton นะคะตัวใหม่ปี 2019 ขอบอกเลยว่าเลขไมล์ว้าวสุด นะคะ เลข 1,000 กิโล โอ้โหได้ใช้ปะเนี่ย โคตรใหม่เลยลูกค้าขายังไม่ถึง10,000 กิโลเลยอะ เลขไมล์นะคะยัง 7,000 กิโลนะสำหรับ Triton คันนี้ ไง รถเข้าใหม่ ไมล์วิ่งแค่ 7,000 กิโล สนใจนะคะทัก รายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาเลยนะคะสนใจรีบทักแชทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยค่ะรถสวยมากเป็นยังไงเอ่ยรถมือเดียวนะคะมือแรกแน่นอนเพราะว่าไมล์วิ่งเพียง 7,000 กิโลนะคะ 7,000 กิโลนะคะเป็นรถมือเดียวมือแรกแน่การันตีอันนี้ให้เลขไมล์การันตีตัวเองดีกว่านะคะ คันนี้ให้เลขไมล์การันตีตัวเองได้เลยเนื่องจากนะคะรถปี 19 นะคะแล้วไมล์วิ่งแค่ 7,000 กิโลเหลือวารันตีจากศูนย์มีรับประกันเครื่องเกียร์มีรับประกันเครื่องยนต์นะคะลูกค้าออกไปคืออุ่นใจได้เลยนะคะรถปีใหม่ๆเนี่ยลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะไม่พังแน่นอนนะคะเพราะว่ามันเป็นรถปีใหม่เนาะเหมือนเทียบเท่ากับการออกจากโชว์รูมป้ายแดงมานะคะสภาพตัวรถก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะต้องมี นะจะให้ 100% เหมือนป้ายแดงเป๊ะเลยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้แต่สภาพเกือบ 100% น่ะต้องมีแน่นอนนะคะสำหรับรถปีใหม่ขนาดนี้เนาะ มาเลยจ้ะใครสนใจทักแชทค่ะตัวนี้นะคะไฟตัดหมอกนะคะเป็นตัวใหม่โฉมใหม่ทุกอย่างโฉมใหม่หมดเลยนะคะลูกค้าได้ไปก็คือโฉมใหม่หมดเลยค่ะนะคะไม่ต้องอวยเยอะเลยนะคะโฉมใหม่ล่าสุด ราคาไม่แพงด้วย 400,000 กว่าบาทผ่อนอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทนะคะใครสนใจทักแชทสอบถามรายละเอียดให้ไวเลยนะจ๊ะ ผ่อนเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ปีรถปี 19 ไม่ต้องดาวเป็นแสนปกติต้องมีเงินดาวไม่ต่ำกว่า 8-9 หมื่นบาทอันนี้คือขั้นต่ำนะคะบางคนเอ้ยดาวขนาดนี้ไปเอาป้ายแดงดีกว่าคุณดาวป้ายแดงคุณก็ยังผ่อนเป็นหมื่นของเรายังไม่ได้ใช้เงินดาวเราผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทถ้าคุณใช้เงินดาวอีกก็ผ่อนถูกลงไปอีกนะคะลูกค้านะ คือมันแตกต่างกันนะคะเพราะยอดจัดเรามันไม่แพงนะคะเราขายราคาต่ำกว่าป้ายแดงครึ่งครึ่งดังนั้นยอดจัดก็จะถูกลงนะคะถ้ายอดจัดถูกลงลูกค้าก็จะผ่อนถูกลงอยู่แล้วตามสเต็ป ถ้าลูกค้าดาวก็ยิ่งถูกลงอีกนะคะแต่ใช้เงิน100บาท ก็ผ่อนตามเรทเลยไม่มีการไปบวกอะไรเพิ่มนะคะบางคนบอกว่า100บาทเนี่ยออกรถแล้วแบบผ่อนแพงขึ้นไหมมันไม่ได้แพงขึ้นหรอกค่ะราคาเรทดอกเบี้ยนะคะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเป็นเรทดอกเบี้ยพิเศษอยู่แล้วนะคะของเราเป็นเต็นท์ใหญ่นะคะเรทดอกเบี้ยได้พิเศษแน่นอนอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเลยติดแบ็คลิสต์ออกได้นะคะติดแบ็คลิสต์ออกไม่ได้ค่ะเป็นผู้ร่วมหรือค้ำได้ไม่สามารถเป็นผู้ซื้อหลักได้นะคะ ให้คนไม่ติดมาซื้อแทนนะคะลูกค้าให้คนไม่ติดมาซื้อแทนนะ มีคำถามอะไรเชิญสอบถามได้อีกนะคะลูกค้าอยากได้เป็นรูปเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเมย์ถ่ายรูปส่งให้ นะคะเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้นะจ๊ะ สวยค่ะโอ้ยแอร์เย็นมากยังใหม่อยู่เลยนะคะน้ำยาแอร์ยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยลูกค้า สนใจอยากได้ไปใช้นะคะจัดไปตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดเลยนะคะ ตัวท็อปสุดเลยค่ะปี 2019 คุณได้รถสวยตัวท็อปไมล์วิ่ง 7,000 กิโลใช้เงินออกรถแค่100เดียวผ่อนถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากแต่ได้รถสภาพสูสีป้ายแดงคันนี้ผ่อนปกติอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้น 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าบางคนเอ้ยโหผ่อนต้อง 9,000 เลยเหรอคะคุณขารถปี 2019 ลูกค้าไปหาเลยไม่มีหรอกค่ะผ่อน 5-6,000 5-6,000 เมย์จะทำความเข้าใจกับกระบะ 5-6,000 ก่อน กระบะ 5-6,000 นี่คือรถปี 2000 กว่านะคะปี 2008 อะไรอย่างนี้นะคะปี 2005 2006 แล้วแต่รุ่นนะเป็นรถปีเก่าเลยนะคะลูกค้าของเรารถปี ผ่อน 9,000 กว่าบาทไม่แพงค่ะเพราะเราขายต่ำกว่าร้านอื่นต้องมี 3-4 หมื่นบาทต่อคันนะคะ เช็คดูเลยบุญชยะขายถูกแน่นอน และยังมีโปรอีกด้วยนะคะลูกค้าจะเลือกรับเป็นโปรส่วนลดก็ได้หรือรับเป็นโปรนะคะแถมทองก็ได้เลยนะคะได้ทั้ง2โปรโมชั่นนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้เลยอยากได้เป็นโปรแถมทองนะคะก็ได้เลยหรืออยากได้เป็นโปรส่วนลดเพื่อผ่อนถูก ในระยะยาวนะคะได้เหมือนกันค่ะลูกค้าเรามีส่วนลดให้คันละสูงสุดนะคะถึง 50,000 บาทเลยทีเดียวนะคะลูกค้าลดไปเยอะๆเลยนะคะลดไปเยอะๆนะร้านนี้นะคะไม่มีกั๊กนะคะลดอย่างเดียวลดกระหน่ำ summer sale นะคะไม่ต้องห่วง อ้าวใครมีคำถามอะไรจะสอบถามนะครับเชิญสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระเนาะคงอยากสงสัยว่าเอ้ยออกได้ไหมพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระต้องมีเครดิตผ่อนนะคะจะเป็นแผงลอยแบบไหนก็ได้ตลาดนัดจ๋าเลยก็ได้ขอแค่มีเครดิตผ่อนอย่างน้อย6เดือนถึง1ปีออกรถใช้เงิน100บาทจบแต่ถ้าเป็นพนักงานไม่มีเครดิต no credit เกิดมาใสๆไม่เคยมีอะไรเลยก็100บาทจบนะคะแล้วแต่อาชีพนะแต่ถ้าเป็นอาชีพอิสระต้องมีเครดิตผ่อนอย่างน้อยนะคะ6เดือนถึง1ปีก็จะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะรับรองเตรียมเอกสารเข้ามาคุยกันนะคะรับรองนะคะออกรถง่ายๆแน่นอนได้รถไปใช้ทุกคน อยากได้รถสวยไหมมาที่นี่นะคะอยากได้ไมล์วิ่งน้อยมี warranty จากศูนย์มีประกันกับเต็นท์นะคะ ต้องที่เต็นท์รถมือสองระยองบุญชัยยะได้เลยนะคะสนใจไม่ต้องคิดเยอะค่ะออกรถที่นี่นะคะคุณภาพการใช้งานครับแน่นๆแน่นอนใช้ไปยาวๆรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกด้วย สนใจทักมาเลยสภาพสวยขนาดนี้ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยรถยนต์ฟรีพรบภาษีค่ะฟรีหมดทุกอย่างเลยที่คุณเห็นนี้คือออกไปไม่ต้องทำอะไรแล้วเหลืออย่างเดียวคือน้ำมันหมดแล้วค่อยไปเติมนะคะน้ำมันเราก็มีเติมให้นะคะลูกค้าเป็นไงตัวนี้เครื่อง 2,500 เครื่อง 2,500 นะคะลูกค้าค่ะรถสวยมากและปีใหม่อีกด้วยนะจ๊ะ สนใจทักหาเลยนะคะลูกค้าบริการดีอนุมัติเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแน่นอนพรีเซนเตอร์ มีพรีเซนเตอร์มิตซูบิชิตัวใหม่ <laughs> น่ารักนะคะเขาชอบออกกล้อง ถึงแม้จะหลับก็ตาม <laughs> อ้าวลูกค้าอยากดูเป็นรุ่นไหนอีกพิมพ์มาเลยนะคะอยากดูเป็นรุ่นไหนอีกไหม นั้นมีวันนี้เมย์ขอพาไปดูเป็น Triton แล้วกันไททัน4ประตูด้วยนะคะไปค่ะตัวนี้นะคะเป็น Triton 4ประตูปี 2017 ฟังก์ชันคือดีมากเป็นตัวท็อปนะคะเมื่อสักครู่ก็จะเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันคันนี้ก็เช่นกันนะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันรถปี 2017 นะคะรถปี 2017 นะคะราคาอยู่ที่ 550,000 บาทฟรีแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะสนใจอยากได้ไว้ใช้งานต้องจัดเลยนะจ๊ะลูกค้าสนใจอยากได้ไว้ใช้งานต้องจัดต้องจองกันนะคะ ไม่ต้องห่วงออกได้ทุกคนนะคะรายได้ไม่ต้องกลัวนะคะเราดูแลให้เดี๋ยวเราช่วยดันให้นะคะว่าเป็นยังไงเตรียมเอกสารมา เนาะบางคนรับเงินสดนะคะไม่มีประกันสังคมนะคะมีเครดิตผ่อนออกได้ 100% มีแค่หนังสือรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้ค่ะนะคะออกได้ออกง่ายทุกอาชีพแน่นอนนะจ๊ะ สนใจรีบทักแชทสอบถามรายละเอียดกันเลยนะคะคันนี้เบาะหนังด้วยนะคะรถปี 2017 คุณได้ตัวท็อปไปเลยคันนี้ป้ายแดงอยู่ประมาณ 800,000 กว่าถึง 900,000 บาทนะคะลูกค้าบุญชัยยะขายเพียง 550,000 บาทฟรีชุดแต่งแม็กยางมูลค่า 30,000 บาทนะคะฟรีทุกรายการเลยนะคะใช้เงินออกรถ100 เดียวเนาะ ออกรถ100 เดียวจบนะคะไม่มีบวกเพิ่มมีประวัติหรือไม่มีประวัติจัดได้เต็มแน่นอนรถมีแต่คันสวยๆครับถูกใจทุกคันเลยครับขอบคุณค่ะนะจ๊ะขอบคุณมากเลยรถสวยนะคะไม่วิ่งน้อยรถสภาพใหม่ป้ายแดง ต้องบุญชัยยะอีกแล้วนะครับมาไม่ยากค่ะร้านเราอยู่จังหวัดระยองเองมีสาขาเดียวด้วยนะคะสนใจอยากออกรถนะคะมาไม่ยากเลยนะคะเอกสารง่ายมากๆเลยสนใจอยากออกรถรีบทักแชทหาได้เนาะ เป็นยังไงบ้างนะคะตัวนี้เป็นสีขาวมุกๆนะคะลูกค้า ใครอยากได้ไว้ใช้งานนะคะสวยงามมากๆเลยเป็นสีขาวมุกๆนะคะลูกค้าตัวนี้มีชุดแต่งไฟตัดหมอกให้ คือเราจัดให้เต็มๆเลยนะคะชุดแต่งนางครบอยู่แล้วเพราะนางคือตัวท็อป นะไม่แพงแน่นอนค่ะรับรองว่าถูกกว่าที่อื่นแน่นอนขายถูกนะคะแล้วก็มีของแถมให้อีกด้วย สนใจทักแชทเลยเร็วๆเลยนะจ๊ะใช้เงินออกรถแค่100 เดียวเท่านั้นเองอ่ะจริงๆลูกค้าไม่จกตาแน่นอนอ่ะ มี7ที่นั่งเหรอคะ7ที่นั่งเดี๋ยวดูให้นะจ๊ะตอนนี้ยังไม่มีเนาะแต่ตอนนี้ที่จอดอยู่ยังไม่มีนะคะไปค่ะเราไปดูเป็น Triton 4ประตูกัน สีดำด้านในเนาะ ตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นแคป ปี 19จ้าเมื่อสักครู่ที่เราเจอกัน ไปค่ะเราจะไปดูเป็น มิตซู Triton ปี 19กันบ้าง ลูกค้าอยากดูคันไหนลูกค้าพิมพ์มาเลยนะคะอยากดูคันไหนนอกเหนือจากคันนี้พิมพ์มานะวันนี้เมย์ขอพามาดูเป็น Triton แล้วกันเนาะ มาค่ะรอบเช้านี้เมย์ขอพามาดูเป็น Triton แล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น New Triton เช่นกันนะคะ Triton ปี 2019 นะคะไมล์วิ่ง 20,000 กิโลเหลือ warranty จาก 000,000 กิโลและยังเหลือรับประกันจากทางร้านด้วยนะคะตัวนี้ปี 19 พวงมาลัยมีฟังก์ชันและมีปุ่ม cruise start เป็นตัวท็อปที่สุดเลยออกห้าง 900,000 กว่าบาทวันนี้บุญชัยยะมาขายให้เพียง 590,000 บาทเชฟตาหวานเชฟเราไม่มีนะคะเพราะว่ารถเชฟโรเลตอะฟรีดาวไม่ได้นะคะยอดจัดไม่ได้ เช่นเชฟตาหวานอ่ะมีไหมไม่มี นะคะไม่มีเลย กระบะแต่งมีแต่รุ่นอื่นนะคะเชฟของเราจะไม่มีเลย อ่ะ ลูกค้าขาคันนี้นะคะรถสวยมากปี 2019 ไมล์วิ่งแค่ 20,000 กิโลเหลือวารันตีจากศูนย์ให้อีกด้วยนะคะสนใจรีบทักแชทสอบถามรายละเอียดกันเข้ามานะคะรถสวยสภาพภายในสวยค่ะสวยสะอาดนะคะเบาะพรมถอดซักรื้อทุกคัน นะรับประกันการันตีเรื่องความสะอาดนะคะลูกค้ารับประกันการันตีเรื่องความสะอาด และรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไมล์มาแน่นอนค่ะตัวนี้ระบบไฟฟ้านะคะอยากให้มาลองขับดูที่ร้านเนาะขับฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายลองมาดูมาชมกันก่อนได้นะคะร้านเปิดทุกวันเลย 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเชิญมาดูมาชมกันก่อนได้เลยนะคะลูกค้าขาสนใจทักแชท มาเลยค่ะมีแอดมินรอตอบอยู่นะคะลูกค้าเชิญมาดูมาชมกันได้เลยนะคะออกรถแค่100 เดียวเท่านั้นนะคะจบจริงไม่พูดเยอะแน่นอนนะคะ ลูกค้าขาลูกค้าสนใจลูกค้าทักแชทสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ Mitsubishi Triton ปี 2019 นะคะรอลูกค้ามาจับมาจองเป็นเจ้าของกันอยู่เนาะใช้เงินแค่100 เดียวเท่านั้นนะคะสำหรับการออกรถไม่ยากเอกสารไม่จุกจิกเลยแวะเข้ามาคุยกันนะคะปรึกษาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะสวยไหมคะคันนี้ปี 2019 ไมล์วิ่งแค่ 20,000 กิโลค่ะสวยก็สอยเด้อเดี๋ยวเรากลับไปที่ Triton ตัว New ของเราวันนี้เมย์ขอมาเป็นแบรนด์ Triton อย่างเดียวแล้วกันนะคะตอนนี้พี่แนะนำทั้งหมดนี้เป็นรถเข้าใหม่หมดเลยนะคะเป็นรถเข้าใหม่หมดเลยจ้า มาค่ะลูกค้าอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะสามารถทักแชทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Mitsubishi ตัว New Triton เลยเป็นตัวหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่ใหม่ทุกอย่างเลยนะคะตัวนี้ New เลยต้องใช้คำว่า New Triton นะคะปี 2019 ไมล์วิ่ง 7,000 กิโลค่ะคุณขาไมล์วิ่งหลักพันคุณขาว่าใหม่ไหมไมล์วิ่งขนาดนี้นะคะใหม่มากเอาไม่ใหม่จะเอาไมล์วิ่ง500นะคะคงไม่ได้นะคะอันนี้คือความจริงเลยไมล์วิ่งแค่ 5,000 กิโลนะคะรถสวยมาก อะไรนะ
7,000 กิโล
ไมล์วิ่ง 7,000 กิโล โคตรถูกเลยนะคะ โคตรน้อยเลยนะคะไมล์น้อยจัดไมล์วิ่ง 7,000 กิโลอ่ะแล้วปี 19 อ่ะใหม่มากๆเลยไมล์คันนี้ไมล์วิ่งน้อยที่สุดในร้านเลยนะคะตอนนี้ใครอยากได้นะคะไว้ครอบครองนะคะสอยเลยไม่ผิดหวังแน่นอน มีใครจะถามอะไรกันอีกไหมนะคะเดี๋ยวเมย์ให้ดูรอบคันแล้วเมย์จะไปแล้วนะจ๊ะนี่นะคะสวยมากปี 2019 โอ้โห ล้อยังดำอยู่เลยนะคะลูกค้า ใหม่จริงเครื่องยนต์ดีเซลเป็นตัวท็อปเกียร์ธรรมดานะคะปีก็ใหม่ไมล์ก็วิ่งแค่ 7,000 กิโลภายในสวยสะอาดเป็นเบาะกำมะหยี่ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สวยค่ะสวยทุกมุมมองนะคะออกรถแค่100 เดียวจริงๆนะคะเพราะว่ามือสองเนี่ยเราไม่เน้นใช้เงินเยอะอยู่แล้วนะคะมันถึงจะแตกต่าง โดยเฉพาะของเรานะคะใช้100จบจริงแน่นอนนะคะ ออกได้ทุกอาชีพจ้า สนใจปรึกษาเลยนะคะ สวยงามมากเดี๋ยว ลูกค้าขารอบนี้ขอเป็นไททันอย่างเดียวนะจ๊ะถ้าไม่มีใครจะดูอะไรเนาะ ไททันสวยๆนะคะเลขไมล์วิ่งหลักแค่ 7,000 อยากได้ทักมาเป็น Smart Cab ตัวท็อป นะคะหล่อๆแบบนี้ ราคาเอาไปเฉพาะลูกค้าในไลฟ์สดจากราคาเต็ม 480,000 บาทเมย์ให้ไปเลย 450,000 บาทค่ะโคตรถูกรถปีใหม่ด้วยปี 19 เป็นไททันตัวหน้าใหม่นะ เรามีมา 2-3 คันก่อนหน้านี้นะคะเราขายหมดเกลี้ยงเลยใครจะเอารีบจองไว้นะคะลูกค้าก่อนที่จะหมดเพราะว่าไททันตัวนี้ปกติคุณต้องไปป้ายแดงคุณต้องมีเงินดาวเป็นแสนนะบอกไว้เลยเป็นแสนยังผ่อนเป็นหมื่นแต่ของเราผ่อน 9,000 กว่าบาทถ้าคุณดาวมีเงินดาวแล้วก็ลดลงอีกนะคะเงินดาวมาเท่าไหร่ก็ลดลงอีกนะจ๊ะ โอเค จ้าใครสนใจก็ทักแชทสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะคะ ร้านเปิดทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะไม่ต้องกลัวมาไม่ถูกเลยเดี๋ยวส่งแผนที่ไปให้นะคะ นั้นวันนี้เมย์ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเรามาพบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะคะทุกคนนะคะลาไปด้วยไททันตัว New ไททันตัวนี้ปี 19 ไมล์วิ่ง 7,000 กิโลสนใจอยากได้ทักมาออกได้ทุกอาชีพนะคะเดี๋ยวดันให้ทุกเคสเลยวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย